โอเคครับ สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านตอนนี้อยู่ในเกม ROV Rome Mobile Launcher ผู้ชมทุกท่านที่ดูกันอยู่อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ มารับชมกันเลยครับ วันนี้ผมจะสอนวิธีไปฟาร์มแล้วก็ตีแรงแล้วก็คนตีเรามันอึดตัวละครเราอึดนะครับ แล้วก็ชนะเร็วนะครับ โอเค ประมาณนี้แหละ ไปดูกันเลยครับ ว่าจะเล่นแบบไหนว่าให้ชนะชนะแบบเร็วๆที่สุด
Welcome to Mobile Legends! Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them!
อันดับแรกต้องไป บริเวณที่ที่เขา มีลูกศรให้เรามาทางนี้นะครับ ถึงจะได้ เอ พี เยอะ มาแล้วก็ให้ให้สุดตรงนี้เลยโอเค ก็ประมาณนี้ได้แล้วครับ ตัว ไปเลย ตาย ตายก่อนผมไปบุกนะครับโอ้ มันเลย โอเค ตอนเมื่อกี้ ผม เล่นว่าเล่นให้ ที่ที่เขาจะให้ตายเมื่อกี้ ไม่ใช่จะให้ชนะครับ แล้วนี่นี่ตอนนี้กำลังจะเริ่มแล้วเมื่อกี้ ก็ กำลังไปฟาร์มที่นี่นะ ก็เลยไป เป็นเวลาฟาร์มนะครับสามนาทีแรกเป็นเวลาฟาร์ม ถ้าไม่ฟาร์ม สามนาทีนี้ก็ไม่มี ไม่มีเวลาจะฟาร์มแล้ว เอา ฟาร์ม ก็ให้ตัวเองบุกไม่มีเวลาจะ ที่อื่นกำลังจะ
Ally has been slain.
เวลานี้แหละ เราก็ปลดปล่อยทหารด้วยปลดปล่อยทหารไปตีเรื่อยๆเรื่อยๆ น้องไม่ตายแล้วผมจะไปฟาร์มอย่างอื่น
Enemy has been slain.
ฟาร์ม
Double kill.
แล้วก็ไปฟาร์มเต่าก่อนก็ได้ กำลังปล่อย ปล่อย
Ally has slain the turtle.
I sing to the battle cry of my
Ally has been slain. An enemy has been slain. Enemy has been slain.
สองแล้ว ก็ประมาณนี้ก็พออยู่แล้วนะครับ เราก็ ประมาณนี้ก็ได้ได้อยู่ ก็ หนึ่งฟองเลยแล้วก็ลองมาเล่น
My heart sings to the battle cry of my clan.
ก็ ดูเลยว่า
Ally has been slain.
มาเล่นนานๆก็ต้องอัพด้วยอัพ skill ใน
Shut down. Enemy double kill.
ต้องอัพด้วย
An enemy has been slain.
ถ้าไม่อัพมัน มันได้น้อยมันตีไม่ไม่แรง ตีมันแรงแต่ว่าไม่ไม่แบบว่าไม่เทพไง
No true allies except for ourselves.
ต้อง อัพด้วย skill แต่ อีกนิดนึง เฮ้ยนิดนึงนิดเดียวเอง
An enemy has been slain. You have slain an enemy.
เฮ้ย
Your team destroyed a turret.
ตายดิ เฮ้ยตรงนี้ไม่มีใครตายเลยเหรอ
To you.
มันอยู่นี่ อืมไปอืมทหารไปผมโอเค ทหาร
Resolution brings victory.
เดี๋ยวมันหายตัวมา
We have no choice.
Ally has been slain.
Burn.
You have slain an enemy. Double kill.
ค่าสองนะครับสองรัวเลย
Enemy has been slain.
ว่าไง ถามผู้ชมเล่นแบบนี้ได้ไหมครับ
There are no true allies
เล่น
except
เล่นได้
Request backup. An enemy has been slain. Mega kill. Your team destroyed the killing spree. Double kill.
เลือกไม่ต้องเติมที่
Enemy has been slain.
เวลาหามันก็เติมเองแล้วก็หรือว่าไปตีถ้าปลักในปลาก็เติมเองนะครับ เราต้องอัพ skill ทางนี้ด้วยทางอะไร
Your team destroyed a turret.
ทางที่ เป็นตลอดของเราต้องอัพ skill ทางนี้ด้วย
An ally has been slain.
ทาง skill เวลาฟาร์มก็
An ally has slain the turtle.
เวลา เลือก skill หางมันมันมีสีเขียวๆนะ
To watch their hopes burn
เวลาทาง สีอะไรไม่รู้จำไม่ได้ ต้องอัพต้องอัพด้วย
Shut down.
สามต่อหนึ่งว่ะ
Request backup.
ใครจะสู้ไหว สามต่อหนึ่ง
Request backup. Unstoppable. An enemy has been slain.
คือพวกเราเล่นแบบนี้นะ เล่นแบบนี้แล้วเมื่อไหร่จะชนะชนะช้านะครับ ต้องไปเล่นแต่ว่าไปสองบนสองตัวกลางสองแล้วก็ด้านล่างผมไปคนเดียวหนึ่งเล่นแบบนี้ได้ได้นะครับ จะได้เร็วไง ถ้าเล่นแบบนี้ไม่ได้มาเล่นตี power นะครับ เล่นตีคนไงแบบนี้ถ้าเกมนี้
An ally has been slain.
ด้วย
Initiate retreat.
ต้องถอย
An ally has been slain.
One day, I will free all the orcs from the shadows. Our will rise in every corner. One day, I will free all the orcs.
You destroyed a turret.
They have no choice but to watch their homes burn to the ground.
โอ้โห เพื่อนเรา ไทย อา
You have slain an enemy. You have been slain.
Die, die.
An enemy has been slain. An enemy has been slain. Ally has been slain. Double kill. An enemy has been slain. Launch attack! Launch attack!
The northern foothills of the Lantis Mountains is our true homeland.
ชิบหายแล้ว power เรา
Your team destroyed a turret. An enemy has been Our turret has been destroyed.
แล้ว power เรา
Prepare to be crushed! I present to you the rage of the orcs!
An enemy has been slain. Ally has been slain.
We will pay them back.
Ally has been slain. Killing spree. Shut down.
One day, I will free all.
Our turret has been destroyed. Our turret is under attack. Our turret has been destroyed.
Death to all weaklings! The rage!
Ally has slain Lord.
I have no choice but to watch their homes burning to the ground.
Our turret has been destroyed. Our turret is under attack. Request backup.
There are no true allies.
Launch attack. Launch enemy has been slain.
My heart sings to the battle cry.
Double kill. Double kill.
อืม
Your team destroyed a turret. Triple kill. Shut down. An enemy has been slain. Wiped out. Launch attack. Your team destroyed a turret. Has been slain. Your team destroyed a turret.
อยู่ได้อยู่ได้
Your team destroyed a turret. An enemy has been slain. Request backup. Launch attack. Request backup. Request backup.
I present to you the rage of the orcs! Resolution prevails.
Request backup. You have been slain. An enemy has been slain. Ally has been slain. An enemy has been slain. Enemy has been slain. Our turret is under attack. Ally has been slain. An enemy has been slain. An enemy has been slain. Attack. Wiped out.
มามา
One day, I will free all the orcs from the
โอ้มัน เกิดเร็วอ่ะ
An ally has been
shadows.
มันเกิดเร็ว
slain. Initiate retreat. An ally has been slain.
Initiate retreat!
Lord Total will rise in every corner. Today, I will free all the orcs from the shackles. Resolution brings victory.
Our turret is under attack. Backup. Our turret has been destroyed. An ally has been slain. An enemy has been slain.
Taste my axe! We will pay them back ten times!
Our inhibitor turret is under attack. Launch attack! An enemy has been slain. You have been slain. An ally has been slain. An enemy has been slain. An ally has slain Lord. An ally has been slain. Initiate retreat. An enemy has been slain. Request backup.
แต่ทำไมมันตีแรงวะ
Request backup. Launch attack. Request backup. Initiate retreat. Launch attack. You have slain an enemy. Ally has been slain. An enemy has been slain. Killing spree. Double kill. Wiped out.
มาเลยครับมาแล้ว
You have been slain. Shut down. Enemy double kill. An enemy has been slain.
เย้ชนะอีกแล้วนะครับผู้ชม ชนะนี้
Victory!
ผม ยังกากว่ะทำไมกากวะ ไปเร็วว่ะคันนี้ โอเคครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม ผมด้วยนะครับ มาดูตัวละครในกระเป๋าผมเต็มเลยนะครับ ดูนี่นี่เป็น skill อะไรเยอะแยะ skill อะไรเยอะแยะไปหมดเลยตัวละครก็เต็มเลย เออ คนช่วงที่เชิญมาก็ วันนี้ ก็ไม่ค่อยว่างแล้วก็ค่อยเล่นกันนะครับก็วันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมกด ผู้ชมทุกท่านที่ดูกันอยู่อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe แล้วก็เพื่อรับชมคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับผมครับ